ถ้ากันจำไว้มี <coughs> ทุกคนทำบุญครั้งนี้เป็นบุญช่วยแผ่นดินนะ บรรดาพี่น้องทั้งหลายจำไว้ทุกวันทุกวันอุทิศส่วนกุศลให้ญาติมิตรทั้งหลายตลอดครับ ที่จะมาพึ่งจะเกี่ยวโยงกัน อันส่วนไหนที่ควรรับอนุโมทนาได้จะได้เป็นบุญมากมายทีเดียว ว่ามีน้อยก็ตาม กระจายบุญออกไปอุทิศส่วนกุศลออกไป อืม ให้สัตว์ได้รับเสวยความสุข อำนาจของจิตพอปุ๊บเท่านั้นมันก็รับปั๊บทันที กุศลกุศลเข้าถึงกันปั๊บปั๊บผู้ที่ไม่มีญาติผู้ที่ไม่ควรได้รับก็หมดสิทธิ์ มีใจตัวจะเข้าเรื่องบุญเรื่องกุศลโหไม่ใช่เล่นนะ อืมถ้าเดินไม่ถูกทางก็ไปเลยอ่ะ พระกับพระมาบวชก็บวชท่านนี้ก็บวชมาพอสมควรควรจะรู้พอเข้าใจหน่อยไม่ใช่เก่งพอรู้เรื่องสาภาวะ โอ้ยตั้งห้าสิบกว่าปี จะมาคิดแต่ไอ้ที่ว่ามันงดการการอยากสึกนั้นแต่พรรษาสิบหก แต่นั้นมาโอ้ยมันคิดอยากสึกผมเคยเล่าให้ใครฟังไปที่ที่ไหน ใจมันหนึ่งมันหนึ่งมันดิ้นแต่ไปเที่ยวป่ามันไม่ได้ไปเที่ยวดูตัวเองนะมันไปโดยความเพลินดูป่าดูเขาสนุกไป ตามเรื่อง ไม่น้อมเข้ามาดูจิตตัวเองเลย พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะไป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 หาเบิ้งคำเบิ้งเขาเบิ้งเจ้าของหุ่นว่าภาษาอีสานไปเลยไปเลยฉันว่ามันไม่ได้อะไรหรอกไปแล้วไปเที่ยวเล่น นั่นแหละไปตามอารมณ์ อืมแต่ก็ยังไม่มีโทษเพราะดูป่าดูเขาเพลินไปเฉยๆไม่เป็นโทษอะไร แต่เสียเวลาจิตตภาวนามันไม่สัมมาสำลักกิเลส ท่านพูดไม่มีผิดเลย ไปด้วยความอยากยิ่งไปหนุ่มๆพอออกพรรษาปุ๊บดิ้นแล้วถ้าครูบาอาจารย์ไม่ไปโอ้ยผิดใจหลาย ผิดใจมากทีเดียวดีไม่ดียกโทษทันทีด้วยซ้ำไป มีอำนาจกิเลสมีแต่มันกัดมีแต่มันดันมีแต่มันทำลายตัวเองเลย จึงว่าหาความสุขไม่ค่อยมีกระเพื่อมอยู่ตลอดกระเพื่อมอยู่ตลอดไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่งไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่งต่อเรื่องนั้นมาต่อเรื่องกันหน้าเดียวนั่นแหละตัวกิเลสตัวเดียวเนี่ยจะแปลงเป็นโรคเป็นโกรธเป็นหลงไปแค่ตัวเดียวนั่นแหละพิษตรงนี้ก็เป็นโกรธพิษตรงนี้ก็เป็นรักพิษนี้ก็เป็นเกลียด กิเลสใส่ชื่อคำเดียวกิเลสทั้งหมด โลภโกรธหลงทั้งหมดมีแต่กิเลสล้วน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 ทำลาย พลิกวาระกันเฉยๆ หลวงปู่น้องแซงท่านเรียกว่าให้จำไว้ให้ดีท่านว่า อ่าเกิดมาเป็นอย่างนี้แหละมันคิดตัวไหนขึ้นมาเกิดมาเป็นอย่างนี้แหละเราก็ได้ไม่กี่ประโยคมันก็ลืมไปอีกไปกับเขาเลย จึงว่าวันหนึ่งวันหนึ่งผ่านไปผ่านไปเสียเวลาไปเลยที่จิตมันไม่ต่อเนื่องกันมรรคไม่ต่อเนื่องกันเลย จิตอยู่กับพุทโธมันก็เป็นมรรคดูต่อเนื่องกันในปัจจุบันปัจจุบันก็เป็นมรรคไปที่นี่มันไม่ได้นาน นาทีหนึ่งมันก็ไม่ได้ เวลาพูดโอ้ยกูไปวัดถึงกันไหนกูบำเพ็ญมาบุญมาสมัยนั่งภาวนากูนั่งภาวนาไม่เห็นได้อะไรที่จริงนั้นมันนั่งภาวนามันนั่งคิดเฉยๆนั่งปรุงนั่งแต่ง นั่งยุ่งเรื่องนั่นยุ่งเรื่องนี้ตัวเองทำท่านั่งหลับตาแต่หลับแต่ตาดีใจมันไปทวีปไหนอ่ะ อ่า นี่จะมามีแล้วมากิเลสมาแบ่งกินอีกว่ากูมาภาวนาไม่เห็นในในหลังยังกิเลสนี่ยังมาเอาไปกินอีก นี่ไม่ว่าท่านมาเรา อย่างนี้ปีจริงๆพูดแล้วก็พูดเล่าใครก็ได้ยินอยู่บ่อยๆก็ต้องซ้ำบ่อยๆปีนี้เป็นปีจริงๆเป็นพูดมาตั้งแต่เริ่มต้นที่จะเท่ากฐินเพราะเทิดทูนพระแม่ครูอาจารย์เป็นวาระสุดท้ายเออในชีวิตที่บวชมาจะไม่รับกฐินอีกที่ว่า อ่า อันนั้นชื่อมันเฉยๆส่วนบุญไม่ได้พิเศษ ให้ทำตามพอสอนมาพอสมควร มันก็พอ ลามือไว้ได้ให้คิดเอาทำเอาตาม อืมกำลังสติปัญญาของตน นี่ลากมาลากมากันก็ดูก็พอคนก็มากขึ้นมากขึ้นนะ สองปีมานี่มากขึ้นไปเลยเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจิตใจคนเป็นกุศลก็พอสมควร สถานที่ก็มีความร่มเย็นตลอดสัตว์ได้มาพึ่งพาอาศัยกันด้วยน้ำใจของพวกเรา ทั้งหมดเลยอันนี้น้อมเข้ามาเป็นบุญน้อมเข้ามาเป็นบุญสร้างตัวไหนน้อมเข้ามาน้อมเข้ามามาหล่อเลี้ยงจิตใจอันนี้เป็น สายทางทางด้านจิตใจทางทางนามเป็นว่า อืมมาหล่อเลี้ยงมันทุกวันทุกวันจิตมันก็ใสขึ้นเรื่อยๆใสเรื่อยๆนี่มีแต่เรื่องขุ่นมัว มันก็เลยตกพวกเราจึงทุกข์ยากลำบากเพราะเรื่องขุ่นมัวมัวหมองตั้งแต่ความโลภ เหยียบเอา ความโกรธก็เหยียบเอาความไม่ได้อย่างใจเหยียบเอาเหยียบอย่างนั้นเหยียบอย่างนั้นจะไม่เข็ด จนน้ำตาไหลลินมาเทียทุกข์เพราะความรักเพราะความเศร้าโศกโศกาความเหี่ยดแห้งหัวใจทุกข์ท่านก็บอกไปโสกาปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสพูดไปชัดเจนชัดเจน แต่มันทุกข์จริงๆก็แก้อะไรไม่ได้นะ เออตัวนั้นปิดหมดปิดทำหมดโกรธขึ้นมาก็ปิดโลภโกรธขึ้นมาก็ปิดรักเกิดขึ้นมาก็ปิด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 พอกุศลปั๊บยินดีใน การไหว้พระสวดมนต์ยินดีเลื่อมใสครูบาอาจารย์ยินดีและนึกถึงพระพุทธเจ้านี่ฝ่ายกุศลฝ่ายกุศล มันไม่ยินดีก็ต้องบังคับหัวมันนี่เป็นประโยชน์ ถ้าไปตามมันได้อะไรถึงสิบเปอร์เซ็นต์ที่ มีเตือนจะว่าไง ต่อไปถึงบอกแล้วงานนี้ไม่ให้ทำอีก เลิกฟัง ถ้าพูดกันไม่ได้ก็แปลว่า จะสู้พวกพวกหมู่มากไม่ได้จำเป็นก็ต้องก็ต้องออกตามระบบเขาต้องเป็นงั้นนักปกครอง ตัวเองต้องหนีว่างั้น อืมถ้าสู้ไม่ได้ พอสู้พวกนี้กำลังหนักกำลังแรงการก่อสร้างทุกอย่างแรงมากขึ้นทุกอย่างเอากันไม่ได้ก็แปลว่าเราก็ต้องแพ้ไม่ต้องมาชนกัน อ่าถ้าเป็นโลกเขาว่าอยู่ด้วยกันทำไมว่าต้องหนีว่างั้น ตามโลกเขาพระก็เหมือนกันมีหัวใจเหมือนกันเมื่อพูดก็ไม่รู้เรื่องอยู่กันทำไมไม่ได้ประโยชน์อะไร อ่ามาหาความสงบมาหาความร่มเย็นภายในจิตใจของตัวเองที่ไหนมีความสงบร่มเย็นมาศึกษาด้วยกันพอสมควรพอรู้พอเข้าใจว่าคืออะไรควรไม่ควรทำไมจะไม่เข้าใจ ต้องเข้าใจ อ่าที่ไหนที่เหมาะที่สมต้องเข้าใจมาทำหน้าที่เองอันนี้พอมาเป็นหัวหน้าหัวตาก็พอได้พูดพอได้เตือนก็ได้บอกกันตามกำลังสติปัญญาของตนก็สอนไปสอนไปสอนไปเนี่ยไหนก็ต้องคิดผู้สอนจะไม่คิดยังไงเปอร์เซ็นต์ต้องคิด เรามีความรู้ความฉลาดแค่ไหนเรามาสอนหมู่สอนเพื่อนได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ต้องคิด นะไม่คิดได้ไงเอาสอนญาติท่องยนได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อืมที่นี่คนเพิ่มกำลังขึ้นเท่าไหร่มีประโยชน์แก่หัวใจของบรรดาที่มาเกี่ยวข้องและนำไปปรับปรุงชีวิตได้ความเจริญก้าวหน้าแค่ไหนยังไงต้องคิด ต้องคิด นี่ถึงบอก ถึงว่าเอาหนักเข้าหนักเขาพอเห็นสิ่งแวดล้อมหมูย มันน่าเอาใจหายเลยแทบจะเอาไปไม่ได้ไอ้เสียงโลกมันธรรมดาไอ้ลูกพระเนรสิ สิ่งแวดล้อมไม่มีอะไรเลยมีดีดดิ้นดีดดิ้นดีดดิ้นไปหรอก อืมไปตามอารมณ์ไปตามอารมณ์ไปตามอารมณ์เลย มันไม่ได้ย้อนเข้ามาย้อนเข้ามาโอปนยิโกก็รู้สวดมนต์โอปนยิโกน้อมเข้ามาน้อมธรรมเข้ามา โอ้ยน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาถ้าเป็นโลกก็น้อมเข้ามาเรื่องบุญเรื่องกุศลน้อมเข้ามาแล้วเรื่องถึงคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาคุณสามีภรรยาไม่เสีย มีแต่คุณล้วนล้วนล้วนน้อมเข้ามาเนี่ยมันไม่ว่างงั้นที่ มันน้อมเป็นแต่โทษจริงๆวันหนึ่งก็คิดโกรธคนนั้นคนคิดแค้นคนนี้คนคิดรักคนนั้นคิดเอาเปรียบคนนี้คิดหายุ่งวุ่นวายอยู่ตลอดนั่นหรือสายทางที่จะให้เราได้รับความสงบร่มเย็นมันคิดมากี่กับกี่กัน มันก็น่าจะคิดจะอ่านน่าจะอดจะทน ความอดทนนี่แหละเบื้องต้นต้องอดต้องทนสู้อดสู้ทนจึงเป็นยอดคนและเป็นคนดี พระพุทธเจ้าสาวกดำเนินมาอย่างนี้หมดไม่มีความสะดวกไม่มีนำหน้าไม่มีมีแต่สู้อดสู้ทนทั้งนั้นทั้งนั้น อืมเพราะอำนาจกิเลสมันชักมันดึงลงไป เออต้องตั้งด้วยความสัตย์ความจริงว่าลงไปลงไปได้สักวันหนึ่งได้พุทโธกี่ครั้งกี่ครั้งว่าเข้าไปเข้าไป ดีกว่าจะไปเก็บเอาลมหนึ่งเก็บมาแล้วมีแต่โทษมีแต่โทษทำไมพอใจเก็บมาเพราะอำนาจตัวนั้นมันแรงกว่าเหนือกว่าไม่มืดปิดหมดเลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นโทษ มันก็จิตมาเจ็บมาไม่ว่าท่านว่าเราเป็นอย่างเดียวกัน ว่านักปราชญ์ท่านจึงมาสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองมนุษย์สัตว์ขนสัตว์โลกไม่มี นอกนั้นไม่มีความรู้จบท้องฟ้าก็มาหรือจะเต็มท้องฟ้าก็มาเถอะความรู้คนคนมีกิเลสความรู้ของปัญญาโลกีแค่นี้แหละว่านี้เลยมีแต่มาทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันชิงดีชิงเด่น เอออิจฉาบังเบียดกันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ยกโทษผู้ใด ปัญญาโลกีเป็นอยู่อย่างนี้โลกอันนี้สมมติอันนี้ติดอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ไม่ว่าท่านว่าเราอยู่อย่างนี้ก็เท่าโศกโศกาอย่างนี้ถ้าไม่แก้มันจะได้อะไร ถ้าไม่แก้ต้องแก้ไขด้วยฉัดคมฉัดคมจริงอย่างน้อยพุทธังระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่ารัตนตรัยสามน้อมมาสู่หัวใจหัวใจไม่ต้องเชื่ออย่างอื่น ไม่เห็นมีอะไรความรู้นอกนั้นพระพุทธเจ้านี่รู้ดีรู้ชั่วจริงๆชั่วเป็นชั่วจริงๆอ้าวคิดทางไม่ดีก็ต้องหลงปุ๊บ เอาออกไปทางวาจาก็ด่าเขาก็เป็นโทษปุ๊บมากขึ้นก็โกรธ นี่พระศาสดาว่าเรื่องนี้มีแต่โทษกับเรากับเรา ใครเกินพระพุทธเจ้าที่กันหัวใจออกไปแล้วหมดเลยกันกิเลสออกหมด มันถึงบอกว่าตัดทะลุตัดทะลุตัดทิ้งหมดแล้วกิเลส มาไม่มีในพระทัยอีกแล้วเอามาสอนอันนี้คือโทษอันนี้คือคุณชี้แจงวิชาจนะสัมปันโนรู้แจ้งแทงทะลุหมดเลย อ่าวิชาจนะสัมปันโนนั่นถึงพร้อมวิชาจนะแต่ทะลุแล้วกันกิเลสออกหมดฝ่ายนี้ไม่ดีนะฝ่ายนี้ดีนะแต่กุศลฝ่ายนี้เป็นกุศลนะล้วนล้วนล้วนไม่มีโทษแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะฝ่ายนี้อกุศลนะไม่ดีนะบอกชัดเจนเลย แต่สัตว์โลกรวมทั้งผู้แสดงโลกไม่ยอมฟังเสียง อันนี้แหละจึงพากันร้องห่มร้องไห้น้ำตาไหลรินเป็นทุกข์อยู่ตลอดกับตลอดกันเพราะพุทโธตัวมืดมิดยังไม่โผล่ออกมา พุทโธเดิมพุทโธแท้ งานธรรมชาติจิตเดิมประพัฒน์มีดังท่านมหาจำได้ทันที จิตเดิมผ่องใสไม่มีอะไรเลยจะเกี่ยวข้อง ตัวนี้ปกปิดตัวเจ้าอวิชชาความโกรธก็เป็นอวิชชา ความโลภก็เป็นอวิชชาพวกนี้แหละปวดความขี้เกียจมากง่ายเป็นอวิชชา ติดทางเดินแม้แต่หาทรัพย์สมบัติก็ไม่เจริญจะว่างี้เลย เออจึงพูดให้ฟัง เอาละการสองพอแค่นี้ไม่ต้องพูดฟังไม่ใช่แล้ว